คอมเมนต์ของชนาธิป กับสุประโชคอันนี้ก็ ติดตามมาให้แล้วนะครับเล่าให้ฟังกันหน่อยแล้วกัน สุประโชคนะครับคอมเมนต์ที่แฟนๆได้เห็นหลังจากที่ ลงเล่นในช่วง 20 นาทีสุดท้ายที่ซัปโปโรชนะ โตเกียวซังงะไป 2-1 เนี่ย หลังเกมแฟนบอลก็พูดถึงว่า เฮ้ยมันสมควรกับเวลาหรือยังเนี่ยว่าเช็คเนี่ยควรจะเป็น 11 ตัวจริงในเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งสถานีวิทยุเจ้าใหญ่ของภาคเหนือเนี่ยในแถบซัปโปโรเนี่ยชื่อว่า North Wave ได้มีการโฆษณาหลังเกมกับโตเกียวซังงะว่าในเกมกับนาโกย่าแกมปัสนัดหน้าเนี่ย สุประโชคมีโอกาสที่จะได้ออกสตาร์ตตัวจริงมากกว่าครั้งไหนๆนะครับ ส่วนคอมเมนต์ของแฟน คอนซาโดเร่เนี่ย กำลัง crazy เจ้าเช็คมากๆเลย จากตั้งแต่เกมที่ยิงประตูในฟุตบอลถ้วยนะครับ แล้วก็ดีขึ้นมาตามลำดับ แต่ก่อนเนี่ยเราทำคอนเทนต์พวกนี้คนก็จะบอกว่า เราเชียร์คนไทยอะเข้าใจแต่เขาไม่เห็นคุณค่าเราแต่ไปมาผมว่าเช็คช่วงนี้ก็ดีจริงๆนะ หมายถึงว่าถ้าด้วยฟอร์มกับโอกาสที่ลงเล่นไม่ว่าจะน้อยนาทีแค่ไหนเนี่ยลงไปอ่ะเหมือนเขารู้แล้วว่า เขาต้องทำอะไร ยิงเข้าไม่เข้าอีกเรื่องนะ แต่เหมือนเขารู้แล้วว่าเฮ้ย เขาจะทำให้เห็นในสิ่งที่ เขาซ้อมมา ไม่ว่ามันจะดีไม่ดียังไงก็ตามเนี่ยผมว่าบางจังหวะเนี่ยเหมือนเขารู้แล้วว่าเขาจะเข้ากับเพื่อนร่วมทีมยังไงเพื่อให้เขาไปอยู่ในพื้นที่สำคัญที่จะทำให้มิชาได้เห็น มันมีข้อความออกมาครับ หลายอันที่อยากเอามาให้อ่าน อย่างนี้เขาบอกว่าสุประโชคมีเทคนิค และความเร็วการตัดสินใจที่พร้อมแล้วนะตอนนี้ เขาลงเป็นสำรองแล้วเล่นดีทุกครั้งเลยช่วงหลังเนี่ย แต่แฟนบอลท่านนี้คิดว่า ถ้า ยกระดับอีกหน่อยและเข้าขากับทีมมากกว่านี้ สุประโชคจะเป็นนักเตะที่มีพลังทะลุทะลวงยิ่งกว่าชนาธิป สรงกระสินธ์เคยทำไว้ ให้พวกเราอีก นี่คือแฟนบอลซัปโปโรเลยนะครับ อีกข้อความบอกว่าสุประโชคนอกจากจะเร็วแล้วเนี่ยยังหาจังหวะยิงเก่งมาก เกมนี้ก็หาพื้นที่จนได้ยิงสวยๆไปหนึ่งลูกแต่ก็ล้ำหน้าไปก่อน เช่นเดียวกับ อีกหนึ่งคอมเมนต์บอกว่าน่าเสียดายที่ มันเป็นลูกล้ำหน้า แต่ แฟนบอลท่านนี้บอกว่าผมเดิมพันได้เลย ว่าถ้า มิชาให้โอกาสสุประโชคมากกว่านี้จะได้เห็นประตูสวยๆแบบนี้อีกแน่นอน เรื่องของลูกยิงที่มันไม่ได้ประตูเนี่ยคนคอมเมนต์เรื่องนี้เยอะมากอย่างข้อความนี้ก็บอกว่า คุณเห็นไหมนาที 76 ที่เขายิงเนี่ยมันคือการเคลื่อนไหวหาพื้นที่ที่ฉลาดมาก สุประโชคมีเซนส์ และแฟนบอลท่านนี้บอกมั่นใจมากๆว่าสุประโชคควรจะได้ลงเล่นมากกว่านี้และควรได้โอกาสตั้งแต่ตอนนี้เลย แฟนบอลท่านสุดท้ายที่ผมเก็บข้อความมาแล้วเห็นมีประโยชน์เขาบอกว่าลงตัวจริงได้แล้ว เห็นหรือยังว่าสุประโชคเวลาเล่นกับทางอาซาโนะเนี่ยได้จับคู่กันเนี่ยมันดีมากๆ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 ประมาณนี้นะครับ แต่มันก็มีบางส่วนที่บอกว่าณตอนนี้เนี่ยสุประโชคดูจะเหมาะกับการเป็น super sub ไปก่อนมันต้องมีทั้งสองมุมนะครับ ข้อความนี้บอกว่าเป็นอีกครั้งที่ลูคัสและก็สุประโชคเนี่ยลงมาเป็นสำรองและเปลี่ยนเกมไปได้เลย ยกระดับเกมได้ แต่ด้วยสไตล์ที่ใช้ความเร็วและต้องเล่นในตอนคู่แข่งเนี่ยเปิดพื้นที่ด้านหลังให้แล้วก็ความฟิตอาจจะลดลง จึงทำให้คิดว่าคู่นี้สงสัยจะเหมาะกับเป็น super sub มากกว่าในตอนนี้ อีกข้อความบอกว่าสุประโชคทำได้ดีมากจริงๆในเกมกับโตเกียวซังอะ ได้เห็นหลายเรื่องไม่ใช่แค่การยิงประตูแต่รวมถึงความสามารถในการเก็บบอลด้วยก็อยากเห็นลงสนามมากกว่านี้จริงๆแต่มันก็ยากที่จะบอกว่าเขาจะต้องลงเป็นตัวจริงแทนนักเตะคนไหนนี่มีเหตุผลเลยนะครับ คนนี้เชียร์สุประโชคดูจากข้อความ ลงมาแล้วเห็นว่าเล่นดีแต่ไม่รู้จะเอาแทนใคร คือด้วยฟอร์มคือซัปโปโรกับฟอนตาเล่เนี่ย เอาตรงๆคือซัปโปโรมันยังมีผลการแข่งขันที่ดีกับฟอนตาเล่ไง มันก็เลยอาจจะหาเหตุผลยากเนี่ยว่าเฮ้ยสุประโชคคืออาจจะลงมาแล้วถ้าผลงานทีมมันไม่ดีอ้าวก็กลายเป็นคำถามว่าสุประโชคลงมาแล้วทีมไม่ดีขึ้นเดี๋ยวจะกลายเป็นสำรอง โอกาสมันก็จะยากขึ้นอีกหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นแบบนี้ไปก่อนรอเวลาที่เหมาะสมน่าจะดีแต่ในมุมผมก็คิดว่าอ้าว แล้วถ้าเกิดไม่เอาลงตอนดีแล้วจะลงตอนไหน อันนี้ก็ต้องแลกเปลี่ยนกันถูกไหม และข้อความที่บอกว่าผมคิดว่าสุประโชคเป็นนักเตะที่ดีมากๆควรจะมีโอกาสลง11ตัวจริงมากขึ้น แต่แฟนบอลท่านนี้บอกว่าผมมันนึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะลงแทนใครดีก็คล้ายกับข้อความที่แล้ว เพราะตอนนี้แนวรุกมันเล่นดีทุกตำแหน่งเลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เครียดมาก ในมุมแฟนบอลแล้วก็คิดว่ามุมมองของโค้ชคงจะเครียดซะมากกว่า สรุปคือใครผิดอ่ะ ถ้าถามพวกเราใครผิดคุยกันเอาข้อความด้วยเนี่ยเอาแค่คนนี้ลองฟังตาม ถ้าคุณเป็นแฟนบอลซัปโปโรเนี่ย คือต้องไปลงที่ใครอ่ะ มิชาผิดไหมที่ทำทีมดันดีขึ้นมาแล้วปรับลงตัวแล้วแล้วไม่มีสุประโชคในชุด10ตัวจริง ก็ไม่น่าใช่หรือเปล่า มิชาต้องออกเลยไหมเพราะตอนนั้นก็บอกจะให้มิชาออกก็พอจะออกปุ๊บก็ดีอีกแล้ว ซึ่งทีมในเกรดซัปโปโรก็เป็นทีมที่ต้องอยู่ในลีกประมาณนี้แหละครับ บางคนจะขึ้นไปอะไรมากกว่านี้ก็คงจะไม่ได้แล้ว เก็บไว้ก่อนเรื่องสุประโชค รอดูแล้วกันว่าจะเป็นตัวจริงไหมเพราะสัญญาระยะยาวขนาดนี้ถ้าไม่เป็นตัวจริงเนี่ยผมว่า ปีที่2ก็ต้องคุยกันแล้วนะจบฤดูกาลเนี่ยว่าจะปล่อยยืมไปตรงไหนไหมหรือแนวทางซัปโปโรจะเป็นยังไง เอาของชนาธิปดีกว่าครับ ชนาธิปเนี่ย ไม่ได้ลงในเกมที่ฟรอนตาเล่แพ้โยโกฮาม่า FC 1-2 ซึ่ง ความคิดของแฟนๆ ที่มีต่อเจตอนนี้เนี่ย ก็ไม่ได้มากเหมือนตอนที่เจย้ายมาใหม่ๆแต่อย่างน้อยๆในช่วงที่ฟอร์มของทีมเนี่ยมันไม่ดีก็มีแฟนบอลส่วนหนึ่งที่บอกว่า ชนาธิปควรจะมีโอกาสบ้าง ซึ่งข้อมูลบางส่วนก็บอกนะครับว่าเกมกับอุระวะในลูวานคัพชนาธิปจะกลับเป็นตัวจริง และก็มีคอมเมนต์บางอย่างที่เราเก็บรวบรวมมาให้ ข้อความนี้บอกว่าก็ไม่เห็นว่าทีมจะดีขึ้นเลยชนาธิปก็นั่งโยนมานั่งสำรอง จะไปโทษชนาธิปก็ไม่ได้นะนี่แฟนญี่ปุ่นแท้ๆนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคนชอบจะไปโยนกระแสบอกว่าเจย้ายมาแล้วไม่คุ้มค่าตัวคือผมก็อยากจะงงเหมือนกันในมุมคนไทยว่าแล้วมึงจะให้คุ้มค่าตัวไงก็มึงไม่ส่งมันลงเล่น มันจะไปเล่นคุ้มค่าตัวไม่ลงถูกไหมแล้วที่ผ่านมาคือเจเจ็บอีก และช่วงเจ็บเนี่ยก็เป็นประเด็นเหมือนกันว่า ตอนที่ไปเจอที่ญี่ปุ่นเนี่ยน้องก็พูดเหมือนกันบอกว่า ผมขอเรื่องเดียวนะพี่เจ ฤดูกาลเนี่ยอย่าให้ผมเจ็บ คือผมสู้แล้วซ้อมแล้วถ้าเกิดว่าเขาคิดว่าผมไม่ดีพอผมเข้าใจแต่ให้มันต่อเนื่องในการซ้อมก่อนเพราะอย่างน้อยถ้าเจไม่เจ็บเนี่ยในมุมมองเขาผมว่าเขาก็คิดถูก ถ้าเขาไม่เจ็บแล้วตัวอื่นเจ็บ จนมันเจ็บเยอะไปเนี่ยยังไงมันต้องถึงพื้นที่ของเขาแล้วมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเห็นไหมที่มาแล้วมันเกือบดีแต่ก็ไปเจ็บอีก อีกข้อความบอกว่า ห่วยทั้งทีมแต่ก็ยังไม่คิดจะเปลี่ยนแปลง ถ้าเลือกนักเตะอย่างโคซุกะลง11ตัวจริงก่อนชนาธิปผมว่าแค่นี้ฟรอนตาเล่ก็แพ้ไปครึ่งตัวแล้วโอ้นี่คือมุมมองของแฟนฟรอนตาเล่เนี่ยบอกว่าผลงานช่วงนี้มันห่วยมากซึ่งผมว่ามันก็ห่วยจริงๆนะครับ อีกหนึ่งข้อความว่าผมมันยืนยันคำเดิมชนาธิปดีมากคุณต้องหาโอกาสให้เขา และถ้าคุณไม่ใช้งานเขาผมหวังอย่างยิ่งถ้าเขาหมดสัญญาลงเนี่ยซัปโปโรจะเสนอสัญญาดึงตัวเขากลับมา หรือข้อความนี้ที่บอกว่าถ้าต้องการการเปลี่ยนแปลงก็ยังยืนยันว่าต้องได้เห็นชนาธิปลงเล่น อันนี้ก็คือมุมมองที่อาจจะมีแฟนบางส่วนที่ชอบชนาธิป สรงกระสินธ์และอยากให้ลงและมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยโอกาสมันน้อยไป ซึ่งมันก็มีปัจจัยหลายอย่างอาการบาดเจ็บด้วยนะครับหรืออาจจะไม่ได้เข้าระบบในมุมมองอะไรของโอนิกิหรือเปล่าหรือว่าระบบของโอนิกิมันตึงถ้าเกินไปจนชนาธิปไปเล่นยืดหยุ่นอะไรก็อาจจะไม่ถูกใจเขาหรือเปล่า นี่คือเรื่องที่ เราก็ยังหาคำตอบไม่ได้ ทั้งที่จริงผลงานมันควรจะเป็นคำตอบไปแล้วนะครับว่าณวันนี้ที่ทีมมันไม่ดีเนี่ย มันมีอยู่ 2-3 ประเด็น 1 คุณปรับเรื่องของ การบิวอัพบอลจากข้างหลัง แต่ข้างบนคุณจะเล่นมาจังหวะเหมือนเดิมและฟิกด้วย ไม่ได้มีอิสระให้กับผู้เล่นเลยทั้งที่คุณมีผู้เล่นที่มีความสามารถและมีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมหลายคน 2 เมื่อคุณดื้อกับระบบของคุณ แต่ตัวผู้เล่นของคุณที่เป็นตัวหลัก ที่มันจะช่วยทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมามันได้มาเจ็บและยังกลับไม่พร้อมกันเนี่ย คุณก็ยังดื้อแพ่งใช้ตัวที่คุณคิดว่าคุณมั่นใจ มันก็เลยกลายว่าทีมอย่างฟรอนตาเล่กลายเป็นทีมที่ไม่มีความน่ากลัวเลยตอนนี้ครับเจอใครก็แพ้ได้หมด แล้วถึงขนาดโดนยิงทั้งที่จริงๆเนี่ย คุณต้องบุกใส่คู่แข่งแล้วก็กดใส่เขาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราไม่เห็นภาพนั้นอีกเลย ส่วนข้อความ ที่อาจจะมองว่าชนาธิป ไม่ได้มีความเหมาะสมกับฟรอนตาเล่ก็มีเหมือนกันนะครับเราก็ต้องแฟร์เขาเหมือนกันที่ญี่ปุ่นเขาก็บอกว่าชนาธิปก็เหมือนกับทาเคชิอุซามินะครับไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ไม่ลงตัวกับทีมใหม่อุซามิเล่นกับกัมบะไม่ได้ชนาธิปก็เล่นกับฟรอนตาเล่ไม่ได้เหมือนกัน หรือแม้แต่ ท่านนี้ก็บอกว่าควรยอมรับว่าชนาธิปในร่างของซัปโปโรเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเขาไม่สามารถสร้างโอกาสให้กับทีมได้ อีกหนึ่งข้อความบอกว่าข้อจำกัดในการใช้งานมันเยอะมาก บางทีเราอาจจะต้องหาใครที่เหมาะกว่าชนาธิป จริงๆมีเหตุผลหมดเลยนะครับ ผมว่าเนี่ยเขาไม่ได้ ด่าแบบไร้เหตุผลนะ จริงๆบ้านเราเนี่ยบางทีข้อความเช่นแบบว่าไม่ไหวแล้วกลับบ้านเถอะเนี่ยอันเนี้ยที่ญี่ปุ่นไม่ค่อยมีสไตล์แบบนี้ครับมันจะเป็นเหตุผลสไตล์เนี้ยเราก็เลยหยิบยกมาเล่าให้กันฟัง ซึ่ง ข้อความที่บอกว่าต้องยอมรับว่าในร่างของซัปโปโรไม่อยู่ที่นี่แล้วเนี่ยผมไม่เคยเชื่อนะครับผมไม่เคยเชื่อ เพราะผมว่าที่ชนาธิปเปลี่ยนไป เขาก็ต้องเล่นตามคำสั่งเหมือนกันแหละครับไอ้เรื่องการแปะบอลคืนไปคืนมาเนี่ย คือมันเป็นจังหวะฟุตบอลที่ เขาถูกกำหนดว่าพื้นที่นี้เขาเล่นแบบอิสระไม่ได้ พอเขาได้บอลปุ๊บในพื้นที่นี้ เขาต้องจ่ายต้องคอยไป support เพื่อนต้องคอยไป cover พื้นที่ตรงนี้ เขาก็ทำตาม job แต่พื้นที่ของเขาที่เขาต้องอิสระเนี่ยฟุตบอลบางทีมันเสียก่อนครับมันไปไม่ถึงอันนี้คือมุมมองที่ผมว่าถ้าเขามีโอกาสแชร์เขาคงอยากแชร์ให้เราฟังอย่างนี้แหละครับแต่ในมุมนักฟุตบอลถ้าพูดออกมามันอาจจะเป็นการแก้ตัวว่าเฮ้ยคุณไม่ได้เล่นคุณก็จะมาแก้ตัวอะไรก็ได้แต่ในมุมเราถ้าเราเป็นคนไทยเราเชียร์เขาเนี่ยผมเชื่อว่าเราดูรายละเอียดแล้วก็เห็นว่า ชนาธิปไม่ได้แย่ลงในเรื่องการเลี้ยง1 ต่อ 1หรอกครับ มันมีเกมช่วงหนึ่งถ้าเราคุยกันนะเราจำกันได้ไหมที่เขาเล่นบอลถ้วยเกมแรกที่กลับมาลงอ่ะ มันก็เล่นแบบจังหวะ1-1ก็กล้าเหมือนกับไม่สนแล้วอะว่ากูต้องเล่นตามที่สั่งมาขนาดนั้นพื้นที่ไหนถ้ากูโซโล่ได้กูไปเลย มั่นใจตัวเองมากยิ่งขึ้นว่าไปได้ มันก็เลยหายให้หมดครับพอเล่นตามตำราคือญี่ปุ่นเนี่ยตำราเขาเยอะอยู่แล้วแล้วเขาสำเร็จมาจากตำราเราเข้าใจแต่ผู้เล่นของไทยที่มีความแตกต่าง และเขาต้องการ ผมว่าชนาธิปก็ตอบโจทย์ไม่งั้นคงไม่ซื้อครับเพราะเขาซื้อนะครับอย่าลืม แต่ณวันนี้ หลายปัจจัยมันทำให้ทางฟรอนตาเล่เนี่ยมันแตกกระจายไปถึงเสี่ยงเรื่องโค้ชก็เป็นมุมหนึ่งนักเตะตัวหลักเจ็บก็เป็นอันหนึ่ง อาการเจ็บของชนาธิปก็เป็นแบบหนึ่งที่ทำให้ไม่สามารถที่จะลงไปช่วยทีมในช่วงเวลาที่เขาอาจต้องการใช้ก็ได้นะ โอ้โหมันหลากหลายอารมณ์มากครับเรื่องนี้ มาซินโยเล่นดีเร็วยังสำรองเลยข้อความนี้บอกนะครับ สุดท้ายก็คือเอาตรงๆเลยครับ โอนิกิออกไปเถอะครับ ดูทรงแล้วถ้าเป็นแบบนี้ คือหาทางออกไม่ได้แล้วครับมันต้องเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างอ่ะเพราะที่ผมบอกว่านักเตะมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะตลาดยังไม่เปิด จะต้องเปลี่ยนที่โค้ชก่อน คือถ้าโค้ชไม่เปลี่ยนแนวทางการเล่นสโมสรก็ต้องเปลี่ยนโค้ชครับ ระบบแปะ ก็คือจ่ายบอลไปมาเนาะไม่มีอิสระในการเล่นเลยข้างบนเล่นอิสระโดนโค้ชโดดทุกทีจากคุณเบียร์ผมว่าผมดูผมเห็นอย่างนั้นนะ แทบไม่มีจังหวะ solo run เลยจังหวะเลี้ยงแบบ1 ต่อ 1อ่ะซึ่งตัวที่เลี้ยงดีของฟรอนตาเล่อ่ะมันก็มีนะ แต่ทำไมตอนมิโทมะเนี่ยโอ้โหมันเลี้ยงโอ้โหมันมากนะครับ แต่พอชนาธิปคุณไม่ปล่อย แต่ของมิโตมะคุณให้เขาลุยซึ่งถามว่ามิโตมะเก่งไหมเก่ง แต่มิโตมะมาเล่นบอลแบบแปะไปแปะมาเขาเสียของครับ อย่างนี้ทำไมย้ายไปอยู่เนี่ยไอ้ไบตันทำไมไม่ให้มิโตมะแปะบ้างอะมันก็ให้มิโตมะโซโล่อย่างเดียวเพราะมันรู้ว่า1 ต่อ 1มันอันตรายกว่าอยู่แล้วผมก็เลยงงว่าตัวเนี้ยโอนิกิ คุณอยู่กับนักเตะมาคุณน่าจะรู้จักนักเตะดีว่าแต่ละคนเป็นยังไง อย่างมาซินโญ่อย่างเงี้ย มันเร็ว speed ต้นขนาดเนี้ยในข้อความนี้ก็บอกว่าสำรอง ก็จริงว่ะ รอดูแล้วกันเนาะ